ในส่วนของเรือนจำทั้งหมดอยู่ 143 แห่งทั่วประเทศนะฮะในเขตคลองเปรมเนี่ยก็จะมีเรือนจำอยู่ 5 แห่ง ในช่วงปีใหม่ก็เลยจัด เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนก็เลยจัดให้มีการเยี่ยมญาติแล้วก็มีของดีราชทัณฑ์ แล้วก็ออกมาจำหน่ายราคาถูก อีกส่วนหนึ่งก็คือหลายแห่งเนี่ยก็ออกไปทำสาธารณประโยชน์ กิจกรรมดูแลประชาชนทัณฑสถานหญิงกลาง การจัดให้ได้มีโอกาส ได้เยี่ยมญาติในการเยี่ยมญาติก็จะเป็นการสื่อสารไปว่าอย่างน้อยที่สุด บางคนได้มาเห็นสภาพความเป็นอยู่ก็จะมีสบายใจ ทางเรือนจำอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ย เราก็คงจะให้มีถึง 6 อ อที่ 1 คือที่อยู่อาศัยจะต้องดีต้องเสมอภาคเรื่องที่ 2 เรื่องอาหาร เรื่องที่ 3 เรื่องอนามัย เรื่องที่ 4 เราจะสร้างโอกาสการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จบต้องจบป.6 หรือจบปวช เรื่องที่ 5 ก็เรื่องอาชีพ เราจะเป็นสถานที่ฟื้นฟู เป็นสถานที่ให้ชีวิตใหม่ แล้วก็สถานที่ให้ออกไปอยู่ในสังคมใหม่ที่ดี อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้มีเป็นเรื่องของว่าเรื่องอัตลักษณ์เรื่องวัฒนธรรม เช่นมุสลิมก็ได้รับการดูแลศาสนิกต่างๆ ต้องได้รับการดูแลได้ปฏิบัติกิจทางศาสนา แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือราชทัณฑ์จะต้องให้เขาได้มีโอกาสเยี่ยมญาติพบทนาย อย่างน้อย คน 300,000 คน ที่มีโอกาสได้เยี่ยม และวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีโอกาสแล้ว ได้เยี่ยมใกล้ชิดแล้ว ครอบครัวเนี่ยน่าจะอีก ประมาณสัก10 คนหรือมากกว่านั้น รวมทั้งจะมีสินค้า ราชทัณฑ์ต่างๆ ที่น่าจะลดกระหน่ำเลยนะลดราคาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และที่สำคัญก็อยากจะผู้ที่แข็งแรงที่ไม่มีญาติเยี่ยม ก็อยากจะมีจิตอาสา ไปดูแล ชุมชนสังคมด้วย อันนี้ก็คือภาพรวมที่ทางราชทัณฑ์จัด ปีนี้ก็จัดยาวเลย ถึงสิ้นมกราเลยนะครับ